Boy Journey จบ แต่ Pit Babe The Series เพิ่งเริ่ม ว้าว
เพราะฉะนั้นวันนี้ Boy Journey อี พี สุดท้าย เราจะได้รู้กันว่า พวกเราทั้ง สิบสอง คนจะได้รับบทอะไรใน Pit Babe The Series คงจำได้ว่าพี่เคยคุยกับพวกเราแล้วเนอะว่าเวลาที่งานแต่ละอันมันออกมานั้นเนี่ยมันเกิดจากความสำเร็จของทุกๆคนร่วมกัน เมื่อกี้ที่ฟังอยู่ก็ดูเหมือนทุกคนพูดถึงเรื่องของการทำงานเป็นทีมเนาะ Pit Babe The Series จะเป็นอีก mission หนึ่งสำหรับการทำงานเป็นทีมของพวกเรา ทุกบททุกตัวละครมีความสำคัญเหมือนกันหมดนะคะ เวลาที่เราพูดกันว่า Pit Babe The Series มีนักแสดงนำสิบสองคน พี่หมายความอย่างนั้นจริงๆ หมายถึงว่าหน้าที่ของพวกพี่คือทำให้พวกเราทั้ง สิบสอง คนได้รับบทที่ดีเนาะซึ่งพวกเราแต่ละคนก็คงจะได้รับบทบาทที่แตกต่างกันไป ส่วนตัวพี่ต้องบอกว่าอินกับตัวละครทุกตัวทั้ง สิบสอง ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักและทำความเข้าใจกับตัวละครแต่ละตัว และสำคัญที่สุดนั้นรักในตัวละครตัวที่คุณกำลังจะต้องเป็นนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมมากครับพร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ พร้อมครับ
ใครสักคนหนึ่งอยากจะมาเริ่มเปิดแผ่นป้ายของพี่เป็นคนแรกบ้างคะ
ไมเคิลตัวเปิดครับ
ไปเปิดให้หน่อยไปเปิดให้หน่อยไปเปิดให้หน่อย
อ่า
เบอร์หนึ่งได้ไหม ได้
แล้วแต่น้องเลย
เบอร์หนึ่งเลยกัน
วึบ อ๋อเว
เวเป็นนักแข่งรถที่เขาเป็นรองแค่เบฟคนเดียว แต่ว่าแทนที่ทั้งสองคนจะแข่งขันกัน เขากลับเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก เบฟทำทุกอย่างที่เวแนะนำ โดยไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเวแอบรักเบฟอยู่ และขอแค่อยู่ใกล้ๆเบฟก็พอ วันหนึ่งเมื่อชาลีเดินเข้ามาในชีวิตของเบฟทำให้เวรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัย แล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้เป็นคนสำคัญที่สุดของเบฟอีกต่อไปแต่เบฟก็ไม่มองเขาสักที เพราะว่าก็คิดกับเขาแค่เป็นเพื่อน เพราะเราคิดว่าใครใน สิบสอง คนของพวกเราน่าจะเหมาะกับบทนี้ ใครอยากทาย ใครอยากลองทายดูเล่นๆไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
พี่นัทถ่ายพี่นัทดีกว่า
ยินดีด้วยค่ะนัทคุณคือเว ให้ไปเลย หวังว่าจะได้มีความสุขกับบทบทนี้ นัทเลือกเลขอะไรต่อคะ
สิบสองครับ
Winner
ทีมของเบฟคือ X Hunter Winner เป็นคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ และมีความตั้งใจอยากจะเอาชนะเบฟโดยตลอด มันเป็นพวกแบบขี้แพ้ชนตีนนึกออกปะทะเลาะกับเขาไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไมเคิลชัวร์
กวนตีนไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไมเคิลชัวร์
เป็นบทฝั่งตรงข้าม แต่เป็นบทที่เด่นอีกบทหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ได้มอบบทนี้ให้
กับ
กับ
กับกับถูกได้ไหมกับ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 
กับ
ป๊อปครับ
ป๊อป
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่
ได้ได้
อันนี้แบบ feel งอแง feel งอแง
งอแง
เอองอแง
งอแงงอ
เฮ้ยอันนี้ได้
ตอนเกมวัดดวงไงตกรอบแรก เดี๋ยวรู้กันจะตีให้หมดเลย เนี่ยดูดิ
อ่า Winner
Winner เบอร์เอาเบอร์ไหนต่อ
เบอร์อะไรต่อ
เบอร์เจ็ดแล้วกันครับ
อ้าว
ดีน
ดีน
เป็นนักแข่งรถดาวรุ่งรุ่นเล็กมาอยู่กับทีม X Hunter ของเบฟเขาเป็นคนที่แบบมีความฝัน แล้วเขาก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้ขยับขึ้นไปแข่งในรุ่นใหญ่ แต่พอถึงจุดหนึ่งที่ความหวังความตั้งใจของเขาพยายามทำเต็มที่แล้วมันไม่ได้ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ หรือว่าเขาต้องทำอะไรที่มันไม่ดีวะ เพื่อจะได้ทำให้ความฝันของเขาในการเป็นนักแข่งรถแนวหน้าคนใหม่ให้ได้ เป็นบทที่แบบมีความท้าทายว่า แล้วดีนจะต้องทำยังไง
ดีนคือ ดีนคือลี
อัศลี โอเคครับ
อาดีน
ดีนเลือกใคร
เลือกสามแล้วกัน
ถามครับ
อะไร
ลุงอยู่คนเดียว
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 ไปเลย ไปเลย
ถ้าไม่ใช่นะกูเดินกลับบ้านเลยวันนี้กูพูดเลย
ไปเลย
ไม่คิดว่าปิง
เอากล้าพูดเลยกล้าพูดเลย
อลันคือพี่ใหญ่ใจดีของน้องๆ
โอ้ใช่เลย ใช่เลย
ๆ เป็นกัปตันทีม X Hunter เป็นคนอ่อนโยน มองโลกในแง่ดี ชอบดูแลแล้วก็เป็นห่วงคนอื่น ข้อเสียคือไม่ค่อยถนัดเรื่องความรัก
เฮ้ยได้อยู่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 เฮ้ยทำไมหัวเราะแรงอ่ะ
จริงๆแล้วตอนแรกเขาเป็นนักแข่งรถมืออาชีพ แล้วก็ผันตัวเองมาลงทุนเป็นเจ้าของทีม
นี่
ฟังไว้หลานๆ รู้ตัว
อันนี้ได้หมดแล้ว
เข้าไปพลาดท่าตกหลุมรัก เด็กฝึกงานที่อายุน้อยกว่าตั้งสิบห้าปี
น้อยกว่ากี่ปีนะครับ
สิบห้าปี
กูอายุเท่าไหร่วะ
ไม่ต้อง
แล้วคือ
สายลับ
ออกมา
หาเลขอะไร
สองฮะ
ชาลี สุด
เขาบอกว่าชาลีเป็นลูก nerd nerd ใส่แว่นตาเฉมๆอยู่บนหน้า แต่ว่าก็ยังมีความฮอตของรูปร่าง ชาลีเพิ่งเรียนจบ ทำงานเป็นฟรีแลนซ์ชาลีเป็นคนที่มีความฝันอยากเป็นนักแข่งรถระดับโลกเขาติดตามการแข่งขันของเบฟทุกสถิติของเบฟเขาตอบได้หมดเขาอยากเป็นนักแข่งทีม X Hunter เหมือนกันแต่ติดที่เขาไม่มีทุนเขาก็เลยต้องไปขอให้เบฟช่วยความอบอุ่นของชาลีเปลี่ยนเบฟจากคนไร้หัวใจให้กลายเป็นคนที่กล้ารักคนอื่นแต่จริงๆแล้วการเข้ามาของชาลีมีเบื้องหลังเขามีแผนการอะไรบางอย่าง ชาลีเป็นใคร ในพวกเรา
ชาลี
ใส่ใส่
ใส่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 ซื่อซื่อ
ใส่ใส่ซื่อ
ชาลีคือ อ่ะออกมา
ใส่ใส่
ไอ้กู
เลือกเลือก
ชาลีเลือกอะไร เคนตะ Pit Babe เรารู้จักโทนี่ใช่ไหมคะโทนี่จะเป็น big boss คือคือ big boss ผู้อยู่เบื้องหลังของพวกเราทุกคนเป็นนักบุญดูเป็นคนดี ให้การอุปการะเด็กๆแต่ในความจริงแล้วก็คือธุรกิจของเขาก็คือการที่ เขาค้ามนุษย์นั่นแหละจริงๆแล้วโทนี่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังอะไรอีกหลายๆอย่างมากของของเรื่องนี้และอยู่เบื้องหลังพวกเราหลายๆคนรวมทั้งอยู่เบื้องหลังการที่ชาลีเข้ามาหาเบฟด้วย เคนตะเนี่ยค่ะเขาเป็น เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เป็นมือขวาคนสำคัญของโทนี่ หนุ่มลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นค่ะ
feel เหมือนสุดนะลูก
เฮียปิงเหรอ
หรือ
ลงลงลงปิงลงพี่ปิงอย่างเดียว
เคนตะคือ
เบนซ์สรุปเคนตะเป็นคน
เคนตะคือ
กาฟิลครับ
หน้าเหมือนคนญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นนะญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นปะไหนโชว์หน้าดิญี่ปุ่นไหม
ลูกครึ่งญี่ปุ่นไหม
เออเหมือนนะ
เกาหลีมากกว่า
ใส่ชุด
อ่ะเปิดค่ะ
เบอร์แปดครับ
คิม
เป็นนักแข่งรถลูกครึ่งไทยเกาหลี เป็นคลื่นลูกใหม่ที่ทุกคนจับตามองว่า คนนี้แหละที่จะมาแทนเบฟเขาย้ายมาอยู่ทีมคู่แข่งของเบฟคือทีม Red Racing ที่โทนี่สนับสนุนอยู่ เพราะว่าเขาก็อีกคนหนึ่งที่อยากเอาชนะเบฟเหมือนกัน แต่ตัวละครคิมจะเรียกว่าอะไรคะมีความท้าทายและมีเสน่ห์ตรงที่คนดูจะไม่แน่ใจว่าเขาคือฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีกันแน่ นักแข่งรถลูกครึ่งไทยเกาหลีค่ะ
ท็อปเทน
เจหรอ
เป็นนั่นเลย
เราพูดอะไร
ไม่ท็อปก็
พูดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดได้หนึ่งสองสามอันยองเลยเหรอ
ไม่น่าเลือดเปล่าคุณคุณทรงเกาหลีอยู่นะ
ลองพูดลองพูด
อันยองอาเซโย
ออกมาเลยคิม
รับไปเลยค่ะเบนซ์
อันยองเลยอ่ะ
ครับ
ครับ
เรื่องห้า
ห้าอีกแล้ว
ห้าอีกแล้วห้าอีกแล้ว
โอเค
น็อต
ห้าคือนอตครับ
น็อตเป็นเป็นนักแข่งรถอีกคนหนึ่งในทีม X Hunter ค่ะ เป็นนักแข่งรถรุ่นเล็กเนาะนิสัยเฮฮาดูไม่ค่อยจริงจัง เอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้
นี่มองไปไหน
แต่เวลาลงแข่งเขาก็เท่เหมือนกัน เขาเป็นนักแข่งที่สร้างเสียงหัวเราะและบรรยากาศที่ดีให้ทีมเสมอ
ชัดเลยไมเคิลเลยครับ
ผมลุกเลยไหมฮะ
ครับพ่อ
เออ character มันมาอย่างนี้ขอบคุณครับผม
ครับ
เก้าเก้า
หกเลย
เก้าเดี๋ยว
ใช่ป่ะ
เอ้ยไม่ใช่
เจฟครับ
เจฟค่ะ
อ่า
เป็นนักศึกษาฝึกงานค่ะเพิ่งเรียนปีสองเองมาฝึกงานในทีม X Hunter แต่นิสัยเป็นคนเขาบอกเป็นคนซึนๆค่อนข้างขรึมๆไม่ยอมส่งเสียงกับใคร แล้วก็งงๆเวลาที่แบบน็อตทำมุกตลกใส่ก็ไม่เข้าใจ คนที่เข้ามาใกล้ชิดและพยายามจะดูแลเจฟก็คืออลัน แต่ในที่สุดสุดท้ายแล้ว จุดๆ
โอ้ลุง
คิดว่าใคร
เจฟคือใคร
คนครับคน
คนงั้นคนออกมาครับ
เฮ้ย
คุณโดนผมแน่
เอาเลยเหรอโอเคครับเจฟครับ
โยมระวังให้ดี
เจฟเปิดต่อไป
เอาเบอร์สิบแล้วกันครับ
เป็นนักแข่งรุ่นเล็กสายฮาอีกคนหนึ่งของทีม X Hunter เนอะโซนิกเป็นคู่หูคู่ฮากับนอตค่ะทั้งสองคนเขาทำช่อง YouTube ด้วยกันโซนิกเป็นนักแข่งสายแฟชั่นเนอะไม่ค่อยได้รับรางวัลแข่งรถดีเด่นแต่ว่าได้รางวัลแต่งกายยอดเยี่ยม เขาจะอยู่ในแบบเสื้อผ้าสีสันโดดเด่นเสมอ เนอะแล้วก็เป็นตัวแบบเป็นตัวลูกคู่แหละคู่หูคู่ฮากับนอต เมื่อกี้นอตคือใครนะคะ
ผมครับ
เอ๊ะแล้วโซนิกควรจะเป็นใครนะ
โอ้ย
ต้องให้น็อตเลือก
น้องรักผมน้องรักผม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
แต่งตัวมารับเลยอ่ะ
อยู่พีเตอร์ล้อละ
เอาเอาเลขอะไร
ครับผมเอาเลขสิบเอ็ดเลยครับ
ครับ พี
พีทฮะ
นี่ผมคู่หูคู่ฮาคู่หูคู่ฮา
เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมคะที่พี่เล่าให้ฟังว่าโทนี่เขามี มีพีทกับเคนตะเนาะ ที่เป็นที่เป็นลูกเลี้ยงเคนตะเลือกอยู่กับโทนี่ในขณะที่พีทออกจากบ้านไปแล้วก็ไปทำธุรกิจในวันที่ทีม X Hunter ของอลันกำลังแย่เนี่ย พีทเป็นคนที่เข้ามาช่วยสนับสนุน วันหนึ่งพีทก็ได้มาเจอกับเด็กอีกคนหนึ่งซึ่งเคยอยู่ในบ้านของโทนี่มาด้วยกันคือเว แล้วเขาก็รู้สึกชอบคนคนนี้ ใครคือพีทคะ
พี่ปิง
ได้ไหมได้ไหม
เอางี้เลย
ได้ไหม
อากาศได้ไหม พีทได้กับพีทค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยพี่ปิงจะจีบแกแล้วอ่ะ
ลุกเลยกันเหลือคนเดียวแล้ว
เหลือคนเดียวแล้วล่ะค่ะ
ป่าโทนี่นะครับผม
คุณเบฟค่ะ
คุณหมอที่จะเป็นเบฟครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เราทุกคนรู้จักเบฟเนาะเบฟเป็นนักแข่งซูเปอร์สตาร์นะคะที่ไม่มีใครเอาชนะเขาได้เนาะมีนิสัยแบบเชื่อมั่นในตัวเองไม่ค่อยสนคำพูดของใครทำให้เป็นที่หมั่นไส้เป็นนักแข่งรถระดับ elite ในทีม X Hunter คือไม่เคยแพ้ใครก็เป็นที่หนึ่งเสมอก่อนแข่งขันทุกครั้งเบฟจะมีนิสัยลดความกดดันของตัวเองด้วยการมีเซ็กส์กับใครสักคนหนึ่งก่อนแข่งแล้วเขาก็ไม่เคยคบกับใครได้ จนกระทั่งวันหนึ่งคือคือเบฟเป็นคนที่ มีปมในใจก็คือพ่อทิ้งไปเนี่ยตอนเจ็ดขวบ เขาก็เลยต้องไปเป็นลูกเลี้ยงของเศรษฐีอย่างโทนี่และในที่สุดเขาก็รู้ว่าโทนี่ทำอะไรไม่ดีมาตลอดเขาก็เลยหนีออกจากบ้านมา แล้วก็มาเจอกับอลันที่มาเจอกัน แล้วก็เลยมีความฝันในการตั้งทีมแข่งรถเพื่อให้เป็นทีมอันดับหนึ่งของประเทศด้วยกันเบฟใช้ทั้งพรสวรรค์และพรแสวงไต่เต้าจนเป็นนักแข่งยอดฝีมือจนสำเร็จ
อยู่กับพี่น้อง
เบฟคิดว่าเป็นคนที่คิดว่าบนโลกนี้คงไม่มีความรักจนกระทั่งมาพบเด็กผู้ชายซื่อบื้ออย่างชาลีความรู้สึกเขาเลยเปลี่ยนไป
แล้วก็พวกพี่ก็คงหวังว่าพวกคุณจะรักตัวละครเหมือนที่พวกพี่รักแล้วก็พยายามทำให้ตัวทุกๆตัวละครมีความสำคัญเนาะสิ่งที่พวกพี่ภูมิใจที่สุด ในตัวพวกคุณคือ ความเป็นทีม เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันซึ่งคุณมีคุณสมบัติเหล่านั้น ชัดเจนพวกพี่เชื่อว่ามันคือ มันคือเรื่องจริงที่พวกคุณรู้สึกต่อกันเนาะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆน่ะแต่ว่าสิ่งที่พวกพี่สัมผัสกับพวกคุณคือพวกคุณมีอะไรบางอย่างที่เหมือนเหมือนกันเนาะ
สิ่งสำคัญที่สุดจากนี้ไปอะค่ะคือพี่ในฐานะของคนที่ดูแลเรื่องบทเนาะพี่กล้ายืนยันว่าตอนนี้บทที่เสร็จออกมา สนุกมากและตัวละครทุกตัวมีบทบาทและมีสีสันกันไปคนละทางที่ประกอบกันและทำให้เรื่องนี้มันสนุกมากแต่ในที่สุดแล้ว จากบท ที่ดี มันต้องได้รับการแสดงที่ดีด้วยนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำงานหนักกันใน step ต่อไป เพราะฉะนั้นเราคงรู้นะว่าเวลาที่งานชิ้นนึงมันประสบความสำเร็จ มันคือมันคือความลงตัว แล้วก็ช่วยกันแก้ไขตบตีกันกว่าจะออกมาเป็นแต่ละตอนได้นะคะฝั่งพวกคุณเองตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องของการเรียนเพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องเรียนการแสดงหรือเรื่องความตั้งใจในเรื่องการแสดงเป็นสิ่งที่เราต้องทุ่มเท กันอย่างมากพวกคุณก็จะมีหน้าที่ของคุณละมีบทบาทและหน้าที่กันคนละอย่างเพื่อความสำเร็จร่วมกันอันนี้คือคำว่าความหมายของคำว่าทีมที่เมื่อกี้พวกคุณพยายามจะพูดกันว่าคุณรู้สึกถึงความเป็นทีมรู้สึกถึงความเป็นทีมนี่แหละคือคำว่าทีมอย่างแท้จริง นะคะพี่ก็ต้องบอกว่าฝากความหวังไว้กับพวกคุณนี่แหละเพราะพวกคุณคือกองหน้าพี่เป็นแค่กองหลัง นะวันนี้พี่ก็พยายามที่จะให้โอกาสที่ดีที่สุดกับทุกคนแล้วแต่อยู่ที่ว่าพวกคุณทุกคนจะพยายามกับมันแค่ไหนซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วพี่ก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน มีอะไรอยากจะกล่าวกันบ้างไหมคะ
พูดอะไรไหมพี่ใหญ่
ใคร
ไม่รู้
อารันเหรอ
เมื่อกี้เห็นอะไร
ลุงลุง ลุง
อ่า ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ที่ ทำบทแล้วก็ มอบ character ให้เหมาะกับพวกเราทุกคนครับขอบคุณแทนน้องๆแล้วก็ พวกเราก็จะตั้งใจทำงานแล้วก็เต็มที่กับงานให้ดีที่สุดครับ